สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่มสกตหนึ่งสองดิฉันชวัลลักษณ์ โสสูงเนิน รหัส ศูนย์สามหนึ่ง ค่ะ
ดิฉันนางสาววรรณวิภา หรีประโคน รหัส ศูนย์หนึ่งสอง ค่ะ
ดิฉันนางสาววรัญญา พิมพ์ดา รหัส ศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าพอมีเวลาว่างให้เราสักครู่ไหมคะ
อ๋อมีค่ะ เชิญนั่งก่อนค่ะ
วันนี้ทางบริษัท Oracle มีผลิตภัณฑ์มานำเสนอให้คุณลูกค้าค่ะ เป็น Sweet Lotion Berry ค่ะ
แล้วมันดียังไงคะ
โลชั่นตัวนี้นะคะ เป็นโลชั่นบำรุงผิวกายสูตรเข้มข้น และอ่อนโยนต่อผิว มีส่วนประกอบ มี พี เอช ที่สมดุล ที่สกัดจากธรรมชาติ ด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระ และมอยเจอไรเซอร์จากธรรมชาติที่สกัดจากเบอร์รี่และวิตามินอี ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าอยากลองไหมคะ
อ๋ออยากค่ะ หืมหอมมากเลยค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อุ๊ยทำไมแพงจัง
ถ้าคุณลูกค้าสนใจซื้อวันนี้ทางเรามีของแถมให้ค่ะ เป็นน้ำหอมและที่บำรุงผมค่ะ คุณลูกค้าสนใจไหมคะ ในราคา สองร้อยเก้าสิบ ค่ะ
อ๋อสนใจค่ะ
คุณลูกค้าสนใจรับวันนี้หรือว่าให้ทางเราจัดส่งให้คะ
รับวันนี้เลยค่ะ
สะดวกสแกนจ่ายหรือว่าเงินสดคะ
สแกนจ่ายค่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อโอนเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอ่อรบกวนลูกค้า add ไลน์เพื่อที่ทางบริษัทจะได้ส่งส่วนลดให้คุณลูกค้าเพิ่ม และลูกค้าสามารถช็อปได้โดยไม่ต้องไปหน้าร้าน ทางร้านจะส่งจัดส่งให้ฟรีค่ะ
โอเคแล้วค่ะ
ทางบริษัท Oracle ขอขอบคุณลูกค้าค่ะ